ตัวนี้ ปิดกุญแจอยู่นะฮะ ไฟมี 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 ตัวนี้เป็นไฟไฟมีหมดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวดูอีกทีนะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามานะครับ สายเลยตัดไปนะฮะ ตอนนี้ไม่มีไม่มีไฟนะฮะขณะไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ พอเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ นี่นะฮะ มีไฟมานะ ตัวเนี้ย น่าจะใช้เป็นฟิวส์แท็บจุดบุหรี่ได้นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ดับครับ ตัวนี้ มีไฟมานะฮะ เดี๋ยว อ่าตัวนี้ไม่มีไฟมา เดี๋ยวยังไง พอเปิดกุญแจ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะจิ้มไม่ถูกนะ เดี๋ยว อ่า ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยใช้ได้หมดครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าตำแหน่งไหนเป็นฟิวส์ ที่มีไฟตอนสตาร์ทเครื่องกับ ตอนดับเครื่องนะครับ วิธีติดตั้งกล้องนะฮะฟิวส์แท็บนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่า ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ